ให้กับหน่วยที่จะปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยในพื้นที่จังหวัดยะลาและใต้ เพื่อให้กำลังพลเข้ารับการฝึกได้มองเห็นภาพของสถานการณ์ทางยุทธวิธีและปัญหาข้อขัดข้องต่างๆที่อาจปฏิบัติการรบจริง รู้จักการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือส่วนราชการอื่น รู้จักการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นชุดปฏิบัติการหรือเป็นหน่วยตามลักษณะการปฏิบัติทางยุทธวิธี จนมาเกิดความแน่นแฟ้นและเคยชินตั้งแต่ในยามปกติ โดยได้เริ่มกระบวน
ท่านผู้บังคับกองพันผู้แทนผู้บังคับกองพัน แล้วก็กำลังพล รับการบรรยายสรุปรับฟัง ปัญหาก็เริ่มที่มันไม่ 100% เพราะว่า ตัวอินพุต จะใช้จบไปที่การยิงปืนตามสถานการณ์ มันไม่ใช่มายิงปืน เหมือนลักษณะทหารใหม่ อย่างนี้เป็นต้นมันทำไม่ได้ ทหาร การลาดตระเวน ไอ้ที่ การฝึกเป็นบุคคล ถ่ายทอดก็อาจจะต่าง คนที่รับก็อาจจะต่าง พอต่างกันว่าไปขยายผลต่อมันก็ต่างกัน ตายจริง นะพวกเราจะเรียนกระบวนการคิดกระบวนการวางแผนเกิดจากการสร้างความเข้าใจไปดูเรื่อง IPB ไปดูเรื่องภารกิจไปดูเรื่อง การปฏิบัติแล้ว เจอกันด้วยโกลกแค่นี้ หน่อยเดียวก็ถึงแล้ว นี่ ประเด็นตากใบ ตากใบ หนานะว่า เฮ้ยทำไมก็ต้องเป็นกูวะทำไมต้องเป็นกู ต้องกลับความรู้สึกสมัยว่าพวกเราทำได้ มันต้องดีขึ้น นะแต่พวกเราจะต้องไม่สร้างเงื่อนไขเพิ่มก่อน แล้วมันจะดีขึ้นไปเอง เอาจากนั้นนะครับโอเคครับ